กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงกาเดินทางมาที่วัดบ้านโนนจิกอีกครั้งหนึ่งครับผมมาที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนหินร้อยสิบสี่ล้านครับเพราะ เพราะว่ามื้อนี้คุณพ่อเพิ่นเลือดเพิ่นสิเลี้ยง เจ้าแม่ตะเคียนหินอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภจาก จากเจ้าแม่ตะเคียนหินหลายต่อหลายครั้งเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อเพิ่นได้โชคได้ลาภคือกันครับ งวดนี้เพิ่นถึงทำพิธีการเลี้ยงและอาจจะมีการ ล่ำถวายนำครับผมเพราะว่าพอเที่ยงมองเห็นกำลังมีนางรำเพิ่นแต่งชุดแบบสวยงามเลยครับเดี๋ยวมื้อนี้เราจะได้เห็นการวิธีการล่ำถวายเจ้าแม่ตะเคียนหิน หรือว่าอาจจะได้โชคได้ลาภได้เลขที่ได้ไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผมไปเลยครับท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็กำลังฮือฮาครับผมก่อนจะพิธีจะเริ่มขึ้นเป็นทางการครับผม ฮือฮาตัวเลขของธูปเสี่ยงทายเนาะ ตัวเลขของธูปเสี่ยงทายที่ คณะกรรมการของบ้านโนนจิกคำเพิ่นได้ จุดขอกับเจ้าแม่ตะเคียนหินหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนจุฑามาศเนาะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
เจ็ดสองห้า
โอ้มันขูออกน้ำบ่พ่อโอ้ ตัวไหนก็พ่อตัวไหนก็
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้าโอ้บ่ท่านครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพ่อเพิ่นว่ามันจะขูออกน้ำ
เจ็ดสอง
โอ้เหลืออยู่เจ็ดสอง
เออตัวหามันขูออกไป
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับท่านผู้ ท่านผู้ชมเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวพอเที่ยงพาเบิ่งครับ มื้อนี้ก็อากาศดีครับลมแห้งแห้ง เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเด้อพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมมาส่องเบิ่งครับ YouTube เสียงท้ายที่คุณพ่อบุญเลือดเพิ่นได้จุดธูปขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนจุฑามาศเนาะ ครับ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเป็นเจ็ดสองห้าไหมบ่พ่อ โอ้ตัวเลขเจ็ดกับเลขสองนี่ก็ยังแตกออกแล้วครับท่านผู้ชมตัวเลขห้าก็ยังเป็นข้องเลขห้าอยู่เนาะนี่เนาะ ที่ว่าจะแตกออกแต่ว่าก็ยังเป็นเลขห้าอยู่คือเก่าอยู่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม คุณพ่อมันมาเห็นเป็นเจ็ดสองห้านะครับแต่ว่ามันล่มแห้งครับมันนี่แตกออกเลยครับ
เจ็ดสองห้านะคะท่านผู้ชม
มา สอดส่องดูแลให้ได้มาเป็นสักขีพยานให้มาแนะมานำมาโดนจิตโดนใจแม่ตะเคียนเฮาให้โชคให้ลาภลูกศิษย์ลูกหาบ้านเมืองเมืองปลายให้เพิ่นได้ร่ำเพิ่นได้รวย เออฉะนั้นมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเออเอาอีพอเลย เอ่อจุดธูปแล้วก็ปักลงใน เอ่อหัวหมู ในผลหมากรากไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี เอ่อแม่ตะเคียนก็ให้ได้โชคให้ลาภเอ่อกับลูกศิษย์ลูกหาเด้อ เอ่อให้บ่งบอกเอ่อให้
นี่ทูบนี่ละ
ในธูป เอ่อจงได้ปักให้แล้วก็เอ่อให้โชคให้ลาภดลบันดาลให้พี่น้องเฮาให้ร่ำให้รวยกันได้ในวันที่สิบหกสิมาฮอดจอดถึงนี่ เอ่อฉะนั้น เอ่อถือว่าเป็น บารมีลูกศิษย์ลูกหามาเพิ่งพาแม่บารมีของคุณแม่ตะเคียนเฮา เอ่อได้ ซอยเหลือเกื้อกูล เอ่อให้เงินให้คำให้ทรัพย์ให้สิน เอ่อผู้เปิ้นยังขาดเขินอยู่ส่วนใดที่ เอ่อคุณแม่ตะเคียนเฮาเพิ่นที่ เอ่อโปรดไว้ให้ก็ให้นิมิต ให้ปาฏิหาริย์ออกมาให้เห็นให้หูให้ชัดให้แจ้งเอ่อ ให้เห็นเป็นประจักษ์ ให้สิบบ้านซาหาบ้านลือเอ่อให้ได้โด่งดังให้มีผู้มาเยี่ยมมายามมาเบิงมาดูแลมาส่งเสริมวัดว่าศาสนาเฮาให้เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในโอกาสต่อไปฉะนั้นก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
มาครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิงตรงจุดนี้ครับผมเพราะว่าพอเที่ยงเดินมาแล้วก็มาสะดุดตรง ที่หัวหมูหัวนี้ครับผม ปรากฏว่าพอเที่ยงมองเบิงคล้ายๆอาจจะมีตัวเลขจังซี่นะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ส่องเบิงไปนำกันเด้อว่าเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมคิดไว้หรือว่า เป็นตัวเลขที่โดนใจของท่านผู้ชมอยู่แล้วไปครับไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงกราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงครับผมเพราะว่าช่วงที่พอเที่ยงถ่ายคลิปอยู่นั้นพอดีมีคณะกรรมการมันเปิดเพลงที่ลิขสิทธิ์พอเที่ยงก็เลยได้เอาเพลงไล่เพลงนี้ลงทับเพื่อว่ามันจะสามารถเอาลงใน YouTube ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เนาะ ครับผมท่านผู้ชมตรงจุดนี้พอเที่ยงก็มองเห็นเป็นสามเจ็ดสี่ครับท่านผู้ชมตัวแรกนี่จะเป็นเลขสามครับส่วนตัวกลางนี่พอเที่ยงคิดว่าเป็นเลขเจ็ดครับสุดท้ายก็คือเลขสี่เนาะคือเลขสี่ครับผมเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและกายเบิ่งไปด้วยสายตาของตัวเองครับส่วนตัวพอเที่ยงมองเห็นเป็นสามเจ็ดสี่แต่ว่าท่านผู้ชม ทางบ้านอาจจะเห็นแตกต่างครับพอเที่ยงก็เป็นไปได้ครับผม ฉะนั้นแล้วถ้าท่านใดเห็นแตกต่างกันก็อย่าลืมเด้อครับอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอก คนอื่นนำแน่ครับผมเพราะว่าจะได้มีโชคมีดวงไปนำกันเนาะพอเที่ยงมองเห็นเป็นสามเจ็ดสี่นะครับ
กายวาจาจิตใจลูกขอนอมกายวาจาจิตน้อมขอพนมมาลิสมมาลามาลัย ถ้าไหวสักกาวันทนัง องค์เจ้าผู้เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งลาดงามวิลาสคำสอนกลอนพญา เพื่อนโลกาเทียมทันเทียบสองฟังทำนองไพเราะสนอธรรม
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ตามสายตาพอเที่ยงคิดว่าคุณแม่ท่อนหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนหินน่าจะลงคุณแม่ท่อนเนาะเพราะว่าเบิ่งอาการของเพิ่นแล้วจะเป็นการผิดปกติอยู่ครับผม รอเบิ่งครับท่านผู้ชม พอเที่ยงคิดว่าน่าจะใช่ละครับผมเพิ่นลงมาแน่นอนโอ้เบิ่งแน่ครับท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งครับท่านผู้ชมเพิ่นเหม็นครับผมเพิ่นเหม็นหมูเพิ่นบอกว่าเพิ่นเหม็นหัวหมูครับบ่เอาหัวหมูงวดนี้ว่าซั่นเบิ่งแน่ครับหากแต่หากแตนเนาะโอ้ยครับท่านผู้ชมก็บ่แน่ครับท่านผู้ชมช่วงนี้เจ้าแม่ตะเคียนหินเพิ่นอาจจะ ถือเวลาช่วงเวลาที่เพิ่นกินเจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นกินเจเพิ่นถึงว่าเพิ่นบ่มักหัวหมูครับผม แต่ว่าตามจริงที่พอเที่ยงเคยเห็นนั่นคุณพ่อบุญเลิศเอามาไหว้มักจะบ่มีอาการแนวนี้ครับผม อาจจะเป็นคือพอเที่ยงบอกล่ะครับอาจจะ เหม็นหัวหมูเนาะเพราะว่าช่วงเพิ่นกินเจเบิ่งครับเบิ่ง ถวายเจ้าแม่ตะเคียนหินครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมพอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับตัวเลขก็อย่างที่อยู่ในหัวหมูแหละครับหรือว่ายูทูบเสียงไทยเนาะแต่ว่าคนใดอยากได้ตัวเลขจากคุณแม่ท่อนที่เจ้าแม่ตะเคียนหินลงต้องรออีกครับรออีกเป็นคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเนาะเพราะว่ามันจะยาวเกินไปครับผมท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วก็พอเที่ยงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานอย่าเจ็บอย่าจนครับผมให้ลำลำรวยๆกันสุขทุกคนไปละครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะ เป็นคลิปที่ต่อเนื่องครับที่เจ้าแม่ตะเคียนหินลงแม่ท่อนแล้วก็ให้โชคให้ลาภเนาะ